อะไรเนี่ยครับอะไรโอ้ย โอ้ยเหี้ยศพตกลงมาไอ้เหี้ย สำหรับผม phillthesun นะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม SCP Containment Breach นะครับ โอ้โหผมเนี่ยเป็นแฟนคลับ ซีรีส์ SCP นะตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับตั้งแต่จำความได้เลยนะครับ ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กแบบเบาะผมก็อ่าน SCP แล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่า SCP คืออะไรครับ SCP นะเป็นองค์กรนะครับที่กักเก็บวัตถุที่มี ความเหนือธรรมชาตินะครับ เพื่อไม่ให้ไปออกไปนอกโลก ออกไปนอกสาธารณะเพื่อ สร้างความปลอดภัยให้กับโลกนั่นเองนะครับ โอเคมีแล้วก็มีการอันนี้เกมนี้เป็นการจำลอง องค์กรเนี้ยขึ้นมาเราจะไปทัศนศึกษา ในองค์กรนี้กันนะครับเราไปเล่นกันเลย นี่ว่า ตั้งชื่อด้วยครับมี seed ด้วยนะครับ ไม่มัน generate ขึ้นมาด้วยครับ มีระดับความยากให้เลือกครับตั้งแต่ Safe Euclid Keter นะครับ Safe ก็เหมือน มันอันเนี้ยสามอันนี้มันเป็นระดับของ SCP เลยนะครับคือความระดับความปลอดภัยไม่สามารถอาจจะ กักกันได้ดีนะครับ Safe ก็คือ Euclid ก็คือกันได้แต่กันไม่ได้ 100% นะครับ Keter ก็คือถ้าหลุดออกไปนี่ชิบหายกันแน่นอนครับ Keter ครับแต่เรา ตอนนี้เรามาเล่นEuclid คือ โอ้ยผมเล่น Safe ดีกว่าผมเล่น Safe ดีกว่านะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Safe Mode แล้วผมเล่นครั้งแรกผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไร นะครับ มาแล้วครับ เปิดมานอนอยู่ในห้องว่างเปล่า ให้หยิบ กระดาษขึ้นมานะครับ กดแท็บอ่านดูครับ อ๋อSCP นะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า D class นะครับก็คือ D class ก็คือนักโทษประหารนั่นเองซึ่งเราเนี่ยเล่นเป็น D class คือเรา ถูกจับมาทดลองเพราะไงเราก็ตายอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ต้องเขาเลยใช้ให้เราให้เป็นประโยชน์คือเอามาทดลองอุ้ย
Hey, they've got some work for you.
เฮ้ย
Do me a favor and step out of your cell.
อ้าว เขามีงานให้เราทำครับ
Just follow me. Oh, and by the way, we're authorized to kill any disobedient test subjects, so don't try anything stupid.
เขาให้เราตามไปนะครับถ้าเราไม่ทำตามนะครับเขามีสิทธิ์ที่จะฆ่าเรานะ
Attention. Maintenance. Crew. Echo. Report to Lavatory.
เท่จริงๆเลย
C30.
มีทหารคุมด้วย
So you see any good movies lately?
I don't really watch movies. I mostly just read books.
Yeah? What kind of books?
Horror, science fiction, anything like that.
พูดอะไรกัน เขาพูดอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย
You're kidding.
เฮ้ย ข้างนั้นตรง
What?
Your whole job revolves around horror and science fiction.
นั้นมี เพื่อนนักโทษ ด้วยส วัสดีเพื่อน
Except, you know, it's not actually fiction.
Well, actually, I
Yeah, look, no offense, but I've already lost interest.
ผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะแต่ผม
Cafeteria
อ่าน SCP อย่างเดียวแต่
at all hours.
เพิ่งรู้ว่ามันจะแบบเป็นเนื้อ เรื่องเป็นอะไรอย่างนี้
Well, we're here. Just get in there and follow all the instructions, and you'll probably be fine. Oh, and by the way,
เฮ้ย เขาให้ โอ้โห173นะครับ173ครับตัวนี้เลยครับตัวที่อยู่บนจอเนี่ยจอที่ผมถือกระดาษอยู่เนี่ย เป็นชื่อไทยนะครับชื่อไทยมันชื่อ อะไรปฏิมากรรมสุดสยองเป็น SCP ที่แบบถ้าเรากระพริบตามันเป็นรูปปั้นอธิบายก่อนว่าเป็นรูปปั้นนะครับถ้าเรากระพริบตาใส่มันเนี่ย มันจะมาฟุบวาร์ปมาหักคอเราตายเลยนะครับ เป็น SCP นะครับแล้วไอตัวเนี้ยเราต้องทำความสะอาดมันทุกมันจะมีคราบห้องที่มันอยู่เนี่ยมันจะมีคราบเหมือนเลือดเหมือน ของเสียนะครับอยู่ตรงพื้นนะเราต้องไปทำความสะอาดทุกวัน อาจจะสัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ โอ้โหนี่ไงมีเพื่อนด้วย
Attention all Class D personnel.
โอ้โห
Please enter the containment chamber.
กด เดี๋ยวผม save ก่อน save ไงวะเนี่ย โอ้ my god มันอยู่นั่นไงเห็นไหมมันเหมือนถั่วลิสงนะครับ ชื่ออังกฤษก็คือ
SCP-173 for testing.
The Sculpture นั่นเอง โอ้ยไอ้นั่นมันเดินเข้าไป แล้ว
There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it.
อ้าว
So please maintain direct eye contact with SCP-173
มึงองค์กร ใหญ่นะเว้ยมึงกักเก็บประตูเสียนะเขาบอกว่าประตูเสีย
and...
อุ้ยไฟดับอุ้ยหักคอแล้วโอ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมึงอย่ากระพริบตานะมึงอย่ากระพริบตานะ
Shit.
โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นไป
Oh.
อุ้ยกด F5 เลย F5 save ไปแล้วเหี้ยมันหักคอทุกคนเลย กูปิด ประตู
Keep your eyes on it.
เฮ้ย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 ไม่รู้กูวิ่งก่อน เฮ้ยล็อก เฮ้ย อะไรมองไม่เห็นแล้ว เฮ้ยผมมองไม่เห็นนะ ชิบหาย ด้วย อุ้ย ไอ้นั่นมันยังอยู่ไหมอ๋อผมต้องไปทางนี้ อุ้ยคาบอะไรเนี่ย โอ้โห SCP หลุดการกักกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้า SCP นี่คือการจำลองของการถ้า SCP หลุดจากการกักกันนะ โอ้เสียงโหยหวนมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราต้องทำอะไรเนี่ย นี่คือกลุ่มอะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย
Attention. All personnel report to
All personnel report to ไปตรงไหนก็ไม่รู้ พอแล้ว ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ย ตุ๊กตา SCP ป่าวะเชี่ยไม่รู้ โอ้ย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 มันกรี๊ดมันกรี๊ดโอ้ อ๋อ เหมือนผมจะจำได้ว่ามันจะฆ่าเราถ้าเรา มันจะกรี๊ดใส่เรา Siren Head โอ้ยไปทางนั้นไม่ได้ กลับมาทางนี้ ไปทางนี้ก็ไม่ได้ โอ้ยตายหา ไปหาพี่หมีดีกว่า พี่หมีใจดีของเรา พักก่อน พักก่อน พี่หมีใจดี เอ้า มันหายไปแล้ว เชี่ย พี่หมีหายหมีหายอย่ากวนนะอย่าโมนนะ โอ้ย อะไรเนี่ยคราบอะไรโอ้ย โอ้ยเหี้ยศพตกลงมาไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยนั่นได้เลยไอ้ ลุงสนิมอะ โอ้จำไม่ได้เหมือนกัน อ๋อนี่มันเครื่องเปลี่ยน ของเนี่ย โอ้แสดงว่าไอ้ลุงนั่นก็หลุดออกมาเลยเนี่ย ลุงสนิมนะผมจำไม่ได้ว่ามันเลขอะไร
Is through the southeast wing. Follow me. Did you hear that?
เฮ้ยมีคนอยู่ด้วย
It wasn't.
อุ้ย อุ้ยตายเอ้ามึงเป็นอะไรตายอ่ะ เอ้า เฮ้ย โอ้ยมึงเป็นอะไรตายอ่ะ ได้อะไรมาเนี่ย ต่อตัง โอ๊ย อ้าว ปฏิมากรรม อยู่ข้างๆผมโอ้ my god โดนหักคอแบบไม่รู้เรื่อง นี่คือสภาพของ phillthesun ถ้าเข้าไปอยู่ใน SCP นะครับเขาจะตายอย่างรวดเร็ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยนี่มันที่เดิมป่ะวะเนี่ย อ้าวไม่ใช่ อ้าวชิบหาย อ๋อนี่ไง โอ้ยตกลงมาเหมือนเดิม ได้ก่อน ไม่อยู่แล้ว
I think the shortest way out is through the southeast wing. Follow me.
South East
I hope it wasn't you.
โอ้ยอ๋อนี่ไงเสียงหักคออ๋อนี่นี่เองอยู่นี่นี่เองโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเก็บของก่อนไม่รู้ว่าอะไรผมไม่รู้แล้ว มันจะขึ้นมาไหมอ่ะ เอ้ยเหี้ยประตูเปิดนี่หว่าโอ้ยกูไม่อยู่แล้ว โอ้ย มานี่ดีกว่าโอ้ยปิดประตูก่อนอย่าเพิ่งหลับตา โอ้ยโอ้ย ใช้คีย์การ์ดผมไม่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นผมหยิบมั่ว อ้าวต้องใช้อันคลาส2ขึ้นไปแล้วเนี่ยคลาสอะไรเนี่ย คลาส1โอ้ยต้องใส่หน้ากากกันแก๊ส หน้ากากกันแก๊สกันไปทำไม โอ้ยผมรอสักแป๊บหนึ่งดีกว่า รอให้มันไปก่อน อุ้ย เสียงประตูเปิด เฮ้ย ชิบหาย ประตูกูจะเปิดไหม ไอ้เหี้ย หลับตาหลับตาหลับตา ขออีกกระพริบหนึ่งโอเคไป เฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่อยู่แล้ว โอ้โห โอ้ยมีคนร้องด้วยปิดประตูก่อน โอ้ยโหยหวนเลย โอ้ยคีย์การ์ด โอ้ย save ก่อน เปิดมาได้แล้วข้างในนี้ อะไรวะเนี่ย คอม อ้าวเก็บอะไรมาเนี่ย S N Navigator โอ้โหมี map ให้ด้วยอุ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างในตั้งแต่เมื่อไหร่นี่มึง ตามติดไปทุกที่เลยเหรอ โอ้ยเราต้องเข้าไปในห้องนั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเลเวล2เลเวล2สวัสดีพี่ พี่ถั่ว อยากกินถั่วต้ม ผมอยากกินถั่วต้ม โอ้อยากร้องอย่าร้อง ผมขอร้องอย่าร้องโอ้มีคนนอนตายอยู่ด้วย โอ้ยแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลยเนี่ยโอ้ยใครมันเดินผ่านวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปทางนั้นหรือเปล่า เหมือนผมเคย อ่านมาว่าเราต้องเอาอะไรสักอย่างไปเปลี่ยนที่ไอ้ห้องนั้นอะ เราได้คีย์การ์ด เลเวล2มาแล้ว เฮ้ยว้าว อ้าว no พี่ทัว ผมอุตส่าห์หาผมอุตส่าห์ปล่อยพี่อยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ยไม่ให้โอกาสผมเลยอ่ะ โอ้ยพี่หายไปแล้ว โอ้ยได้ยังเนี่ยโอ้ยผมยังไม่ได้คีย์การ์ดเลเวล2เลย อุ้ย อ้าว ยังไม่กระพริบตาเลยมันฆ่าคอผมแล้วอ่ะ อ๋อถ้า ผมหันหน้าหนีมันผมจะโดนอันนั้นแน่เลย อ๋อผมต้อง มองนะฮะ โอ้ย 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 โอ้ยปิดก่อน ปิดก่อนปิดมาพักหลับตาก่อนนะครับ การหลับตาเป็นสิ่งสำคัญช่วยให้ตาชุ่มชื้นนะครับ ถ้าไม่หลับตาเราก็จะตายไม่ใช่ครับไม่ตายครับแค่ตาแห้งเฉยๆเดี๋ยวหลับตาก่อนหลับให้สบายใจเลย หลับให้ไม่ตื่นเลย สวัสดีพี่ชาย พี่ทัว พี่ทัวอยู่อุ้ยพี่ทัว พี่ทัวอยู่นั่นนะ พี่ทัว พี่ทัว พี่ทัวอยู่ไหมอ่ะ อุ้ยพี่ถั่วเข้ามาใกล้แล้ว โอ้ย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  ไม่แล้ว ไม่อยู่แล้วอยู่ในห้องนี้ดีกว่าห้องนี้ปลอดภัยสุด รอจนกว่า เสียงประตูจะเปิด ผมก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้ เอาละ มันไม่เปิดสักที
6.5 hours later.
พี่ๆน้องๆที่ดูอยู่นะครับช่วยผมด้วย เรียก191มาช่วยผมด้วยนะครับตอนนี้ ผมไม่รู้ผมจะออกไปยังไงนะ พี่ทัว พี่ตาก่อน พี่ทัว โอ้ยยังอยู่ตรงนั้นเลย สงสัยต้องวิ่งฝ่าพี่ถั่วไปแล้วอ่ะ อุ้ยพี่ถั่วโอ้โหอย่ามองหน้าผมอย่างนั้น นี่ผมหลับตาใส่พี่เลย โอ้ยพี่ถั่วพี่ถั่ว โอ้โอ้ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้ผมไม่ได้อยู่ตรงนี้พี่ ผมไม่อยู่ที่อื่น แล้วไอ้คนนี้มันนอนตายทำไมเนี่ย ลุกขึ้นมา อุ้ย พี่ถั่วบล็อกทางผมอะผมเอาไปเอาของไม่ได้ โอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมัน พี่ถั่วอยู่ข้างๆ เอ้ยพี่ถั่วสวัสดีครับอย่านะ เอ้ย พี่ถั่ว ปิดประตู โอ้ย เฮ้ยกูต้องครับอุ้ย เชี่ยเชี่ยมันว้ามา มันว้ามา ว้าวว้าวว้าวหลับตาไม่ให้หมดเลย ต้องไปเอาคีย์การ์ดห้องนั้นนะพี่ถั่วบักดักหน้าผมอะพี่ถั่วผมแค่อยากออกไปจากที่นี่อะพี่ ผมขอ โอ้ย โอ้ย พี่สวัสดีครับ มานี่หน่อยเออมานี่มานี่ พี่มานี่หน่อย น่า เอาพี่ก็มาไกลๆนี่เอ้ย จะรอหลับตาก่อน จะรอพี่มาในห้องนี้ พี่มานี่พี่ โอ้ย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 ไกลเกินไกลเกินรีบกลับตาเกินไปรีบหลับตาเกินไปโอ้ย ผมขอโทษผมไม่ได้มองหน้าพี่ผมต้องมามองหน้าพี่ใช่ไหม โอ้ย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  โอ้ยแล้วกูจะออกไปยังไงเนี่ย พี่ อย่าทำอะไรผมเลยพี่ เออ โอ้ยออกไปเร็วๆดิเฮียหลับตาแล้ว โอ้ยโอ้ยผมไม่ได้มองพี่ผมขอโทษ โอ้ยขังไว้ในห้องนั้นแล้วฮ่า ฮ่า ออกมาไม่ได้แล้ววายพี่ถั่วโง่ ลาก่อน โอเค โอ้ย เราได้คีย์การ์ดมาแล้วครับเราต้องไปห้องนั้นไอห้องเปลี่ยนคีย์การ์ดห้องไอเครื่องอะไรสักอย่าง เครื่องเนี้ยเครื่องนี้แหละ โอ้ย SCP-914 Yes Yes Refinery โอเคครับ เรามาถึง Checkpoint อีกจุดหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครับโอ้ย เหนื่อยเหลือเกินนะครับแค่หนีพี่ถั่วเนี่ย วันนี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบอยากดูอีกนะครับ กดไลค์กด Subscribe ครับคอมเมนต์มาใต้คลิปว่าโอ้โหผมจะเล่นต่อเลยทันทีนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ฮึบ